กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Jay ja Play นะครับผมโอ้โหหายไปนานเลยนะหลายเดือนมากไม่อยากจะนับเลยกลัวเสียใจ <laughs> ก็ เท่าที่ดูคอมเมนต์นะครับถึงผมหายไปนานนะครับแต่ก็มีคนคอมเมนต์มาเรื่อยๆให้กลับมาเล่นเกม Tycoon นี้นะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยกลับมาเล่นโดยที่ใช้ ไอ ดี ใหม่เลยนะครับผมให้เริ่มเล่นตั้งแต่หนึ่งใหม่เลยนะทุกคนที่อ่าอยากติดตามก็อยากให้เข้ามาดูกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคนที่ยังไม่เคยดูก็เข้ามาติดตามกันได้นะครับผม ก่อนไปเริ่มนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันอีกครั้งนะครับผมจะกลับมาทำอีกแล้วนะ ไปลองดูกันครับผม เกม Tycoon นะครับผม เกมแนวนี้อ่า เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นเกมที่ต้องใช้ความเข้าใจในการเล่นเป็นอย่างมากนะครับผมเพราะว่า ถ้ามันมีทริคอะไรที่ช่วยเราได้มันก็จะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ไม่ได้เล่นนานผมก็ลืมวิธีเล่นนะโอเค อ่ะตอนนี้เราวางบล็อกลงไปแล้วนะครับผม สีเขียวคือแผ่นที่ใช้ขายของเนาะ กด C เพื่อดูของที่เราจะอัปเกรดทีนี้นะครับผมเราต้องดูก่อนนะไอตัวสีเขียวๆตรงเนี้ย มันบอกเป็นเลขใช่ไหม เลขที่บอกก็คือการเกิดใหม่นะครับผม มันจำเป็นกับเราในอนาคตนะถ้ามันเกิดใหม่แล้ว มันจะผลิตของที่เรา เขาเรียกอะไรนะราคาแพงขึ้นนะครับผม มันจะช่วยให้ เราเสร็จงานง่ายขึ้นนะครับผมแต่ตอนนี้เราขายได้แค่ ไม่กี่ตังค์เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราซื้อเตาหลอมก่อนเลยครับผมเตาหลอมตัวละหนึ่งร้อยนะ โอเคทีนี้ใช้ ตัว pickaxe นะครับทุบออก แล้วก็เอาเตาหลอม มันจะมีด้านเขียวกับด้านแดงนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้อง กดตัว R นะเพื่อหมุน ให้สีเขียวไปด้านที่หินวิ่งมาหานะครับไม่งั้นมันจะไม่ทำงานนะ นี่เห็นไหม ทีนี้เราก็เอาแผ่นเขียววางครับนี่ โอเคเขาบอกทำได้ดี อ่าทีนี้ ผมจะบอกอีกสูตรหนึ่งนะครับผมที่ทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นนะ เมื่อเราวางเตาหลอมไปหนึ่งเลยใช่ไหมครับผมอนาคตมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกครับไม่ได้มีแค่นี้นะ ตอนนี้มีหกสิบแปด หกสิบเก้าอ่ะเราต้องรอ ให้มันได้ร้อยหนึ่งนะครับผมแต่จะซื้อเตาหลอมอีกหนึ่งอันนะครับ รอได้รอได้รอได้ อืม รัวๆไปเลยครับผม เก้าเอ็ด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย โอเค นี่ ทุบแผ่นขายของออกก่อน แล้วก็เอาเตาหลอมมา เอาสีเขียวไปชนสีแดง อ่า มันก็จะทำการเผาสองรอบครับ เนี่ยเป็นหินก้อนสีดำแหละ หินก้อนสีดำจะมีราคามากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆทำไป ทีนี้นะครับผม ผมจะบอกอีกวิธีหนึ่งก็คือ ณ ตอนนี้มันทุบเป็น เขาเรียกอะไรนะ ทุบเป็นดีเลย์ตามจุดสองจุดนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันตีเร็วกว่านี้ครับ มันจะมีอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งเราต้องใจเย็นๆ รอของอีกแป๊บ โอเค กด คิว ค้างนะครับ เพื่อทิ้งของ มันจะทิ้งเป็นก้อนเลย โอเค นี่เก็บไว้ก่อน เราเก็บไว้ใช้นะครับผม ต้องการสิ่งที่เราต้องการนะครับผม หมุนมาข้างล่างนะ สิ่งที่เราต้องการมีอันนี้ครับ ตัวสีเขียวๆ ผู้สังเกตการณ์ สอง สองอัน สองร้อยบาท แล้วก็ แผ่นตัวนี้ แผ่นเฉียงๆนี้ ประมาณ สามร้อยนะครับ รวมแล้วต้องหา สามร้อย เตาหลอมอีกสองเป็น ห้าร้อย ต้องการ ห้าร้อย บาท แป๊บเดียวไม่อยากไม่อยากรอได้ครับ รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว เร่งเวลาตรงนี้แล้วกันโอเคครับผม ณ จุดจุดนี้ก็เรายังไม่ต้องเพิ่มเป็นสองอันก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะใช้วิธีการนี้นะครับผม อย่างที่ผมบอกครับ ใช้ตัวผู้สังเกตการณ์นะ เอ่อ มันแปลภาษาไทยมาผมก็ไม่รู้มันชื่ออะไร โอเค เริ่มต้นนะครับ ให้ทุบ อ่า ทุบฝั่งนี้ก่อน ทุบไอตัวสลักนี้ก่อนนะครับ โดยที่นะครับ เนี่ย เห็น เห็นสีเขียวๆด้านบนตรงนี้ไหมผมจะทำให้มันอยู่ด้านนี้ ให้มันชนกับอันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะกระโดดขึ้นข้างบน เดี๋ยวเราจะโดนน้ำผลักออกมา เราทุบอันนี้ออก พอเราทุบปุ๊บน้ำจะไหลออกครับ ให้เอาตัวนี้ขึ้นมาครับ โดยที่ให้สีเขียวเนี่ยหันเข้าหาเรา พอเสร็จปุ๊บ พอชนกัน มันจะทำการรัวครับ รัว รัว รัวหินให้เราเห็นไหม เห็นไหม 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 เออ เราก็จะเร่งรอบได้นะ ทีนี้นะครับผม เดี๋ยวผมซื้อเตาหลอมไว้หนึ่งก่อน ต่อไปซื้อทางเฉียง ทางเฉียงสองชิ้นนะครับ รอไว้ก่อนเลย เดี๋ยวพอได้ หนึ่งร้อยปุ๊บ เราซื้อไว้เลย เราใช้เตาหลอมหนึ่งก่อนก็ได้ครับ ไม่ยากไม่ยาก เรามีวิธีการของเราอยู่ ถ้าเราจะเร่งให้เราเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ วิธีนี้เหมาะสุดแล้วนะ โอเค ทุบอันนี้ออกครับ เราก็เอาอันนี้ หันหัวเฉียงมาที่หนึ่งครับ แล้วก็เฉียงเข้าหากันสอง เสร็จปุ๊บนะครับ เอาเจ้าตัวนี้ดันออกไป นี่ แล้วมันก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะได้ตัวแผ่นนี้มา เอามองไม่เห็นอีก โอเค ขอแผ่นอีกแผ่นหนึ่งแล้วกัน แผ่นทางตรงนะครับผม มันต้องใช้นะ เพราะเราต้องส่งต่อ โอเค มาเก็บอันนี้ อ่า ทีนี้มันก็จะวิ่งไปลงตรงนู้น เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะได้เตาหลอมอีกอันนึงเลยทันที โอเค ทีนี้ก็ไม่ต้องมีอันนี้แล้ว เราเอาเตาหลอมมาใส่นี้ได้เลย เรียบร้อย เห็นไหม เราจะมีสองชุด แต่ไอตัวนี้มันจะตีต่อเนื่อง ตึ้ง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 เลยเห็นไหม เป็นอะไรที่ง่ายนะครับผม ถ้าดูตาม อี พี หนึ่งเราแล้วเนี่ย บอกได้คำเดียวว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับผม เนี่ยเห็นไหม มันก็จะทำรอบได้เร็วขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับผม ของชิ้นต่อไปที่เราต้องมีนะครับ เมื่อเราทำแบบนั้นเสร็จแล้วใช่ไหม เราจะต้องบีบครับ บีบ บีบ เนี่ยมันจะบอกอยู่นะ ถ้าเราไอ้นี่ปุ๊บเห็นไหม ครั้งที่หนึ่งจะเป็นหิน ครั้งที่สองจะกลายเป็นบล็อกสีดำนะครับ แต่ว่ามันหินจากหินเป็นอันนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าบล็อกสีดำแล้วจะกลายมาเป็นพวกนี้ไม่ใช่นะ มันคนละชนิดกันนะ ทีนี้มาที่ชนิดนี้ครับผม เราต้องใช้เครื่องบีบอัด เปลี่ยนจากบล็อกสีดำให้เป็นสีขาวนะครับ เพิ่มจากสามบาทเป็นแปดบาท แต่ว่าราคามัน สองพัน เลยนะครับผม โคตรเอา เอาสุด เอาสุด แต่ก็ไม่ยากครับผม เรารอได้ สองพัน ใช้ สองตัวก็ สี่พัน ทีนี้ถ้าเราจะทำให้มันเร็วขึ้น เราก็ต้องทำเครื่องเพิ่มนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ยากครับผม ต้นเกมเราต้องใจเย็นๆถูกแล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าติดตามผมเรื่อยๆนะครับ ทุก อี พี เนี่ยผมจะสอนทริคทุกๆ อี พี เลยนะ เพราะว่าทุกอันเนี่ยมันต้องใช้ทักษะความเข้าใจหมดเลยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจตัวเกมอะเล่นเท่าไหร่มันก็ไม่สนุกถูกไหม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราเล่นปุ๊บเนี่ยเรารู้วิธีเล่นแล้วเงินเรามาเรื่อยๆเลย เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวจะพันแหละ ถ้าเราได้ตัวนี้มานะครับผม มันก็จะไปต่อที่บล็อกหินอ่อนเสร็จปุ๊บใช่ไหม บล็อกหินอ่อนเสร็จ มันจะไปจบที่ไหนวะ บล็อกหินอ่อนแล้วจะมาเป็นบันไดครับ บันไดแล้วก็มาตัวนี้ เพราะว่าถ้าเครื่องทำอิฐอ่ะ มันจะกลายเป็นหินบาซอลต์แทน เห็นไหม ราคามันจะสุดที่หกบาท อันนี้เสาหินบาซอล ผมลืมแล้วว่าตัวไหนแพงกว่ากัน แต่อันนี้น่าจะสุดแล้วนะ อิฐบาซอลใช่ไหม บีบอัดแล้วก็ บีบอัดแล้วเราจะได้บล็อกหินอ่อน ได้บล็อกหินอ่อนทำเป็นอิฐหินอ่อน อ๋อ ถ้าอิฐแล้วทำเป็นเสาก็คือจะ จบที่เสาเลยมั้ง เพราะมันจะไม่มีเป็นไอ้นี่แล้ว โอเคครับผม เราก็รอเจ้านี่แหละ เงินช้ามากเลย ถ้าอย่างนั้น เราใช้วิธีการเพิ่มจำนวนดีกว่านะ ซื้อมาอีกหนึ่ง แล้วก็ เอาตัว บังคับมาเลยนะครับ สองอัน แล้วก็ตัวเฉียงสอง นี่เราซื้อตามเงื่อนไขเลยเนี่ย แล้วทีนี้ก็ หิน อันนี้สอง พื้นฐานพื้นฐาน เอาตัวพื้นฐานก่อน โอเค ทีนี้เหมือนเดิมครับ ทำแบบนี้เลย หมุน เอาสีเขียวเข้าหาตัว อันนี้ก็เช่นกัน แล้วก็เอาสีเขียวเข้าหาตัว โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ทุบอันนี้ออก ทำอันนี้เป็นเฉียง เฉียงชนกันนะครับเนี่ย ให้หัวมันชนกันอย่างนี้ เห็นไหม พอหัวชนกันปุ๊บมันจะวิ่งชนเรา สีเขียวเข้าไปหาแท่งเด้อ ไม่ใช่แบบนี้เด้อ โอเค ทีนี้ เราก็ต้อง เพิ่มจำนวนทางวิ่ง วุ่นวายหน่อยแต่ ผมว่ามันจะผลิตได้เร็วขึ้นนะครับผม โอเค อ่ะ อันนี้ผมทำเผื่อเพราะว่า เราจะได้เตาอีกสองตัว โอเค มันก็จะประมาณนี้ เห็นไหม เงินมันก็จะมาทีละหลายๆตังอยู่ โอเค ทีนี้ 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 ถ้าเราอยากเพิ่มตังค์ใช่ไหม อยากเพิ่มตังค์ก็ต้องเพิ่ม ความ วุ่นวายลงไปนิดนึง อาชึบอาชึบอ่ะ ซื้อเครื่องมาก่อนเลยครับ ถ้าเมื่อกี้หินบาซอลสามใช่ไหม บล็อกมาเป็นอิฐ เมื่อกี้มันจบที่บล็อก ถ้าเป็นอันนี้แล้วมาเป็นอันนี้ อืม สิบสองบาทเหรอ แต่เราเอาห้าร้อย ขอสองอันเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อี พี นี้ผมจะทำพื้นฐานให้เสร็จนะ แต่จะได้จบ อี พี นี้นะ เพราะว่าเราจะได้ไปกันเรื่อยๆเนาะ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าน่าจะเล่นอีกหลาย อี พี ครับผม เกมนี้มันกินเวลาผมพอสมควรนะ <laughs> ว่าก็ว่า โอเค ขออันนี้มาไว้ตรงนี้ก่อน จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็ทุบอันนี้ออก เราจะเปลี่ยนการอัปเกรด ให้เป็นหินที่แพงขึ้นครับ มันจะกลายเป็นอิฐ เป็นเหมือนประมาณว่าของทั่วไปนะ โอเค มันก็จะ สิบสอง บาท ทีนี้ก็จะเร็วขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมทำครบเซต เซตหนึ่งแหละ เดี๋ยวค่อยจบ อี พี นี้แล้วกันเนาะ ครบเซตที่หมายถึงก็คือราคาขายมันจะไปสุดอยู่ที่ เอ่อ เท่าไหร่วะ ไปสุดอยู่ที่ สองแผ่น ยี่สิบสี่ บาท ก็คือมันจะได้เป็นคูณสองเนาะ ผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่ได้เยอะสุดอะ ก็คืออันนี้ ตึ๊ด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 น้ำแข็งยังไม่มีราคา มันเพิ่มบล็อกขึ้นมานะครับ น้ำแข็งนี่เพิ่มมา เราไม่รู้เรื่องเลย แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ยังไม่ถึงตรงนั้นอยู่แล้ว โอเค ตอนนี้ หนึ่งพัน แล้ว ถ้าได้ สองพัน ผมจะทำกับแถวแรกเลยก่อนเลยนะ เพื่อปรับนะครับผม ยอดเงินมันจะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ตึ๊ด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 โอ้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 ก็ถ้าคนไหนที่ขอให้ผมกลับมาเล่นนะครับผมก็เรียกเพื่อนมากดติดตามผมด้วยนะ จะได้ดูกันเยอะๆนะครับผม เกม tycoon มีหลายเกมนะครับใน Roblox นะ เดี๋ยวผมจะเล่นโชว์หลายๆอันเลย เพราะว่าถ้าเป็นแนว tycoon ผมรู้จักวิธีเล่นทั้งหมดเลย ผมเข้าใจวิธีเล่นเพราะว่าผมครูพักรักจำ ผมดูคนอื่นเขาจนคล่องแล้ว เรื่องพวกนี้จิบจิบ ไม่ยากไม่ยาก โอเคจะ สองพัน แล้วครับผมก็เดี๋ยวต้องปรับนิดนึง อันนี้อาจจะต้องหมุนไปทางนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวอันนี้จะต้องเป็นตรง แล้วส่งมาทางนี้แทนครับ เพราะว่าเราจะเลื่อนตัวสีเขียวมาไว้นี่ เราจะทำทีละห้องครับ ไม่งั้นเสียเวลาตายห่า โอเค สองพัน เรียบร้อย ทุบทุบทุบ โอเค สีเขียวมาแล้ว เอาตัวบล็อกมานี่ โอเค ได้แผ่นมาละ โอเค ให้มันเลี้ยวมา นี่ โอเค แค่นี้ก็ได้อีกเซตหนึ่งแล้วครับผม นี่เงินเราก็จะเพิ่มขึ้นเร็วมาก เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันแปดบาท แล้วมันมาเรื่อยๆนะครับ มันผลิตรัวๆเลยนะ โป๊ะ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 ลงมาเลย นี่เป็นไง โอ้โห อย่างเอา หกร้อยแล้ว ไม่ใช่เรื่องยากครับ ค่อยๆทำ เดี๋ยวได้แน่นอน อ่า ทีนี้ จะเพิ่มจำนวนอีก ถ้าเราเพิ่มจำนวนอีกมันก็ทำได้ครับผม แต่ว่าเราต้องคำนวณตัวยอดเงินให้ดีนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ ใช้เซตละสอง อันนี้ก็จะเปลืองกว่าเพื่อนเลย เปลืองเป็นสี่พัน พอสี่พันเสร็จแล้วจะมาเสียแค่ตรงนี้ ไม่มากไม่มาก เพราะเราทำตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บมันแพงแล้ว พอมาตรงนี้มันก็จะแพงขึ้น โอเคครับ รออีกนิดเดียว เราได้ สองพันปุ๊บ เราจะรีบไปทำอีกอันหนึ่งเลย เงินมันก็ขึ้นเร็วอยู่นะ พูดไป เนี่ย แพร่มอยู่แป๊บเดียวได้ขึ้นแล้ว <laughs> ก็ต้องค่อยๆไอ้นี่กันไปนะ ตรงนี้เราก็รอได้ รอได้ ถ้าใครเล่นเกมแนวไทคูนต้องใจเย็นนะครับผม ถ้าใจร้อนนะ บอกได้คำเดียวว่า เล่นไม่จบนะ เพราะว่าเกมไทคูนมันเป็นแนวแบบว่า กินเวลาอยู่แล้ว มันกินเวลาชีวิตอยู่แล้วนะครับผม ถ้าไม่ชอบแนวนั้นน่าจะอยู่ยากนะครับ โอเค พันเจ็ดแล้ว ถ้าแนวต่อสู้ก็ไปเล่นพวก เอ่อ Blox Fruits พวกอะไรเลยดีกว่าเนาะ ผมแนะนำงั้นเลย เพราะว่าอย่างพวกเรามันไม่ใช่แนวนั้นไง เราต้องเล่นสไตล์แนวแบบว่าค่อยๆเล่นไม่รีบ โอเค สองพันชุดต่อไปมาแล้ว โอเคครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่หันเลย แล้วเราก็เดี๋ยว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  แล้วก็เลี้ยวอันนี้เหมือนกันครับ เลี้ยวอันนี้มา เลี้ยวทำไมวะเนี่ย ทำตรงเลยก็ได้นี่หว่า โอเค ทำตรง ทำตรง ฮัลโหล โอเค เราก็จะได้อันนี้เพิ่ม โอเค เจ้า โอ้โห สี่สิบแล้วเนี่ย นี่ไง โอเคครับ มันจะเร็วขึ้นนะทีนี้ อืม แล้วตรงนี้เราจะปล่อยไว้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวให้มันหมุนตามนะครับ เราจะเพิ่มมาอีกสองช่อง เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องไปทางนี้ แล้วอันนี้ก็เลี้ยวมา มันได้พันหนึ่งแล้วยังไงก็ได้แน่นอนครับผม แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราเข้ามาเก็บนะ ต่อไปซื้อเจ้านี่นะครับผม สองชิ้นนะครับ มันก็จะได้อีกเซตหนึ่ง โอเค ได้ในราคาที่แพงขึ้นนะ สิบหกบาท สิบหกนี่ เงินมันก็จะรัวแล้วทีเนี้ย รัวแบบรัวมากๆ โอเคเห็นไหมแป๊บเดียวพันหนึ่ง ก็พอได้ตัวนี้แล้วใช่ไหมเราจะได้ถึงตรงนี้อิฐหินอ่อนครับ พออิฐหินอ่อนเนี่ยมันจะสุดของ การทำตัวนี้แล้วนะ เราจะทำบันไดแทน ก็จะเป็นตัวนี้ สองพัน สองชุด ก็รอนิดหนึ่ง มันก็จะเปลืองอีกสองอันสุดท้ายนี้แล้วมันก็จะผลิตได้เร็วขึ้นนะครับผม แต่ว่าเจ้าตัวนี้เราคอยช่วยเพิ่มเพิ่มจำนวนเงินอยู่ไง เนี่ยเราได้เครื่องที่หนึ่งแล้ว เร็วกว่าเมื่อกี้ไหม พอทำปุ๊บแล้วมันจะได้เพิ่มเงินไปเรื่อยๆ ไทคูนคือการทบทบยอดนะครับ ถ้าเรารีบมากกว่านี้ผม จะสร้างสิบเครื่องทีเดียวเลย ลูดลูดไปเลย ยังไงมันก็เงินนะครับ มันผลิตต่อเนื่อง เนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะตึกตักตึกตักตึกตักแล้วมันก็จะตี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  ถ้าเครื่องมันยิ่งผลิตได้เร็วอ่ะ เงินมันก็จะมาครับ มันไม่หายไปไหนแน่นอน เพราะฉะนั้น เราก็ต้องคำนวณการใช้งานให้ดี เพราะว่าเราต้องซื้อไอ้แผ่นที่ส่งต่อนี้ด้วย ถ้าไอ้ของที่มันผลิตมามันไม่ลงสีเขียวเงี้ย เราก็จะไม่ได้เงินเลยนะ ของมันก็จะไม่มา แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ เป็นทริคนะ อ่า ถามว่ามันเป็นทริคไหม มันก็ไม่เชิงนะครับ แต่ว่ามันก็ ช่วยเราได้นิดนึง สมมุติว่าเนี่ยเราขี้เกียจไอ้นี่เลย เราไม่ส่งสีเขียวเลย แต่ว่า เราไปซื้อเจ้านี่มาเพื่อผลิตแบบรัวๆ อ่า ดูผมนะ สมมติผมยังไม่ทำอะไรกับมันเลยนะ ผมทำแค่นี้เลย ผมตอก เดี๋ยว อ่า ผมทำให้มัน ตีต่อเนื่องก่อน โอเค สั่งตีต่อเนื่องครับ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ อ่า แล้วทีนี้ ผม ไม่สั่งงานให้มันวุ่นวายเลย ผมทำแค่นี้เลย แล้วก็ผมยังไม่ต่ออันนี้มาให้ด้วยนะ ผมทำเป็นแบบว่าง่ายๆ ก็คือ เขาเรียกอะไรนะ ผลิตไว้แล้วเราค่อยมาไล่เก็บง่ายกว่าครับผม ถ้าเรายังไม่มีเงินนะ แบบผลิตอย่างนี้ไว้เลยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมทำแบบนี้ปุ๊บใช่ไหม ทีนี้ผมซื้อมาอีกสองเครื่อง ต่อรองมีสองเครื่อง ทีนี้ไอ้สองเครื่องเนี้ย ผมจะปล่อยไปเลย ให้มันผลิตของมันไว้ก่อนเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคผมเก็บตรงนี้ไว้ อ่ะทีนี้ปล่อยละ ไอ้พวกนี้มันก็จะเก็บรวมไว้ตรงนี้ใช่ไหม สมมติเรายังไม่เดินไป เนี่ยเราก็ปล่อยทิ้งไว้ เนี่ยสมมติเราเก็บมาได้ก้อนนี้ปุ๊บเราก็เอามาโยนทิ้ง กดคิวค้างครับ เรียบร้อย เงินเราก็จะพุ่งพรวดเลยเห็นไหม เร็วด้วยนะประเด็นอะ ทีนี้เราได้แล้วครับ สองอัน สี่พัน โอเค ทีนี้เราจะเพิ่มช่องขึ้นไปอีกนะครับผม เหมือนเดิมครับ ให้มันไปข้างหน้า สองอัน แล้วก็เก็บอันนี้ เก็บอันนี้ โอเค เราเก็บของมาก่อน ให้มันเลี้ยว แล้วก็เก็บอันนี้ แล้วก็วางไว้ตรงนู้น อ้าว กดไม่โดนอีก วางไว้ตรงนู้นเสร็จปุ๊บ เอาเครื่องนี้เหมือนเดิมครับ สีเขียวหันห้า สีแดงหันห้าวะ เป็นคนที่ไหนวะเนี่ย <laughs> สีเขียวหันห้า สีแดงวะ โอเค เงินก็จะขึ้นแบบพรวดพลาดมากเลยนะตอนเนี้ย เนี่ยผมทิ้งอันนี้ไปปุ๊บ เรียบร้อย อ่า ดูอะไรนะ ผมต้องการ หกพัน นะ เพราะชุด ชุดสุดท้ายคือต้องการ หกพัน นี่ ผมมาเก็บอันนี้ ผมมาเก็บอันนี้ไว้ นี่ นี่ ดอง ดอง เขาเรียกดอง ดอง โอ้ เตะไปไกลเลย โอเค ยี่สิบสามก้อน เห็นไหม ส่งไปเลย เนี่ย ยังไงก็ได้ตังค์เห็นไหม อีกพันเดียวครับผม จบแล้ว เราก็จะจบเซตแรกเรานะครับผม ทีนี้เราพอที่จะมีเงินแล้ว เราซื้อการทำงานออโต้มาให้เราเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ สักหกอันน่าจะพอ ให้มันเลี้ยวครับ จบจบ เสร็จ พร้อมส่ง นี่เลย เราก็ส่งอันนี้ไปเลย ฟูเห็นไหม หกพันแล้ว ทีนี้ก็เครื่องสุดท้ายครับ สองเครื่อง มันก็จะจบแล้ว ตรงนี้ โอเค เราไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ออกมา อ่ะ เราก็สลับแผ่นครับผม มันจะวุ่นวายช่วงตอนเปลี่ยนนี่แหละ เชื่อผม แต่ว่าถ้าทำเสร็จแล้วนะ มันก็จะผลิตเงินให้เราแบบ ไม่จำกัดนะครับผม โอเค เอาเครื่องนี้วางได้เลย เสร็จแล้ว แล้วก็วางตรงนี้ตรงเรียบร้อยครับ ตอนนี้ทุกอย่างผลิตแบบรัวๆได้แล้วนะ ทีนี้เราจะทำยังไงก็แล้วแต่เราเลย จะขึ้นชั้นสองจะอะไรยังไงต่อ เดี๋ยวผมมาอธิบายต่อใน อี พี หน้าแล้วกันเนาะ ก็ตอนนี้ถ้าเราทำได้ตามนี้นะครับผม ดูเงินนะ ดูเงิน ดูเงิน ความรัวของมันนะครับผม มันก็จะขึ้นแบบรัวๆเลย เนี่ย ถ้าผมทิ้งไอ้พวกนี้ไปอีกก็ไม่ใช่น้อยๆอ่ะ เห็นไหม เห็นไหม พุ่งไปพูดพลาด คือเหมือนประมาณว่าของเราเนี่ย เนี่ย เนี่ย อย่างไอ้พวกนี้ที่หลุดมาเนี่ย อ่า ดูนะครับ เราทิ้งชิ้นนี้ไป คิวค้าง โบ๊ะ ขึ้นมาไม่น้อยนะเมื่อกี้เนี่ย หลายพันอยู่นะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับผม อี พี นี้เราก็จะจบกันไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม อี พี หน้าเราจะพาทำ อ่า โรงงานแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราจะเพิ่มการผลิตที่มากกว่านี้นะครับผม มันจะผลิตแบบต่อเนื่องมากกว่านี้นะครับผม ก็คอยติดตามกันนะครับผม อย่าทิ้งกันไปไหนนะ ผมกลับมาแล้ว เพราะตอนนี้ผมได้บรรจุเป็นครูแล้วนะ ก็ติดตามกันเยอะๆนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บายปี